คะ นะแม่จะนอนแล้วนะแม่ไม่สบายแม่จะนอนแล้วนะ พาเพลินก็รอป๊าไปคนเดียวนะ รู้ป่ะ แล้วยังไงคะรอไปนะ ไม่สนใจแม่เลยอ่ะอ่ะงั้นแม่นอนละ
Hey!
น้องกลน่ะน้องรู้ตัวไหม น้องกลเสียงดังมาก น้องรู้ปะคะ น้องนอนกลน่ะ เสียงดังมากเลยรู้เปล่า ที่ยังกลคอกอยู่เลย โอ้โหกลแบบ คือมันนอนหลับเป็นสิบนาทีเลยอ่ะอยู่บนอกวะเนี่ย
สบาย
โอ้โหที่พอประตูเปิดแค่นั้นแหละดิ่งเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะให้ป้าไป
มาก็ไม่ได้กิน
ให้ป้าไปอาบน้ำก่อนลูกป้าป้าป้ามาหาแม่มาไปป้าสกปรก มามาแล้วแล้ว มาหาแม่มาป้าสกปรกเออมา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  ให้ป้าไปอาบน้ำก่อน
หาแม่ก่อนไปนอนกับแม่ก่อนอาบน้ำก่อน
มา มามานอนต่อมานอนต่อมา
อ่าไปนอนกับแม่ก่อนไป
เออป้าอาบน้ำไปเลยป้าป้าไปเลย
ไปฮะ ไปขึ้นนอนกับแม่ก่อน
ป้าเดี๋ยวป้าอาบน้ำก่อนลูกมา
อ่ะอ่ะรักก่อนรักก่อนรัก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 อ่ะรักทีนึงรักทีนึงเออ อ่ะนอนรอกับแม่ก่อนนะ
มามามา มานอนมาเออมาคนเก่ง
นอนรอกับแม่ก่อน อ่านอนรอกับแม่ก่อน
แม่ก็จะหลับตาม